รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดยกรมชลประทานกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ร่วมกันสร้างความมั่นคงด้านน้ำอย่างยั่งยืน สวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการเกษตรนิว สามสิบสอง กับผมหนุ่มเจียระนะครับเจอกันทุกเช้าวันอาทิตย์แบบนี้ หกโมงเช้าทางไทยรัฐทีวีหมายเลข สามสิบสอง นะครับรายการที่มีทั้งความสุขความสนุกแล้วก็เรื่องราวของภาคการเกษตรทั้งพ่อแม่พี่น้องชาวเกษตรกรและของภาครัฐของเราด้วยนะครับในช่วงแรกเจอกับช่วงรอบวันทันเหตุการณ์มีอะไรน่าสนใจบ้างไปชมพร้อมกันเลยครับ
น้ำผึ้งชันโรง คือน้ำผึ้งที่ถูกผลิตขึ้นจากผึ้งจิ๋ว เป็นผึ้งที่ถูกจัดอยู่ในจำพวกผึ้งที่ไม่มีเหล็กใน จะอาศัยอยู่ในโพรงธรรมชาติ โพรงไม้
ครับก็สวัสดีครับผมวีรพล อ้วนแจ่มนะครับเป็นประธานกลุ่มแปลงใหญ่ผึ้งโพรงและชันโรงตำบลปันแตนะครับส่วนผึ้งปันแตเนี่ยนะครับเป็นวิสาหกิจชุมชนก่อนนะครับตามนโยบายของกรมส่งเสริมการเกษตรนะครับก็เป็นวิสาหกิจชุมชนตั้งแต่ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ตอนหลังมาปี หกสิบ เนี่ยก็เป็นแปลงใหญ่ได้ยกระดับจากวิสาหกิจชุมชนเป็นแปลงใหญ่ผึ้งโพรงและชันโรงตำบลปันแตนะครับมีทางด้านกรมส่งเสริมนะครับก็ได้เข้ามาดูแลให้ความรู้ถ่ายทอดองค์ความรู้ใหม่ล่าสุดนี้นะครับก็เป็นมาตรฐาน จี เอ พี ฟาร์มชันโรงในจังหวัดพัทลุงก็ถือว่าเป็นฟาร์มชันโรงฟาร์มแรกที่ได้รับมาตรฐาน จี เอ พี ตัวนี้แต่ว่ากว่าจะได้มาตรฐานตัวนี้มาเนี่ยก็ถือว่าเหนื่อยพอสมควรนะครับทางมกอชนะครับก็ได้เข้ามาตรวจฟาร์มนะครับร่วมกับสำนักงานเกษตรแล้วก็ทางกรมส่งเสริมการเกษตรแล้วก็มีหน่วยงานของกรมปศุสัตว์ก็ได้เข้ามาดูแลให้ความรู้ให้ฟาร์มของเราเนี่ยปฏิบัติตามระเบียบที่วางเอาไว้เพราะว่าถ้าไม่ได้ทำระเบียบที่วางเอาไว้เนี่ยก็จะไม่ผ่านในเรื่องของมาตรฐานตัวนี้ในส่วนของผลิตภัณฑ์ทางสวนเนี่ยก็ทำหลายตัวอยู่นะครับแต่ว่า product แรกเลยหรือผลิตภัณฑ์แรกๆเลยที่ได้นะครับก็จะได้เป็นน้ำผึ้งอยู่แล้วซึ่งจะเป็นน้ำผึ้งที่ได้จากชันโรงนะครับชันโรงแต่ละชนิดชนิดของน้ำผึ้งกับชนิดของชันโรงเนี่ยจะสอดคล้องกันในฉลากนะครับแล้วที่สำคัญเนี่ยเราพอได้มาตรฐานเราสามารถติดตัวนี้ได้นะครับซึ่งเป็นความภาคภูมิใจนะส่วนที่ได้เนี่ยหนึ่งนะครับก็จะเป็นน้ำผึ้งนะก็เป็น product ที่แปรรูปจากน้ำผึ้งจากชันหรือโพรโพลิสของชันโรงก็จะเป็นพวกใช้คำว่าเป็นเครื่องสำอางก็ได้นะเพราะว่าของเรามีห้องทำเครื่องสำอางที่ได้รับมาตรฐานด้วยนะครับก็จะมีน้ำผึ้งมี เครื่องสำอางมีลิปสติกนะครับแล้วก็มีพวกโปรโพลิสเปียวก็มีขายมีจำหน่ายนะครับก็ช่องทางที่สามารถสั่งซื้อได้เนี่ยก็เข้ามาในเพจของวิสาหกิจชุมชนของผึ้งโพรงและชันโรงตำบลบันแตเลยก็ได้นะครับหรือว่าเข้าไปที่อันนิวีเลยก็ได้สำหรับเบอร์โทรศัพท์นะครับสนใจอยากได้น้ำผึ้งที่มีคุณภาพไปบริโภคนะครับก็ติดต่อได้เบอร์ศูนย์ เก้า หนึ่งนะครับแปด ศูนย์ สาม แปด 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 หนึ่งนะครับ
สิบเจ็ด มิถุนายนของทุกปีเป็นวันทะเลทรายและภัยแล้งโลก กระทรวงเกษตรและสหกรณ์โดยกรมพัฒนาที่ดินได้จัดกิจกรรม วันทะเลทรายและภัยแล้งโลกปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ภายใต้แนวคิด Restore the Land Unlock the Opportunity ฟื้นฟูพื้นดิน เปิดโอกาสสร้างอาชีพ เพื่อสร้างความตระหนักรู้ถึงความสำคัญในการฟื้นฟูที่ดิน การสร้างโอกาสในการใช้ประโยชน์ที่ดิน ให้เกิดมูลค่าทางเศรษฐกิจ การป้องกันและแก้ไขปัญหาที่เชื่อมโยงกับการแปลสภาพเป็นทะเลทราย ความเสื่อมโทรมของที่ดิน และภัยแล้งให้แก่เกษตรกร หมอดินอาสา และประชาชนที่สนใจ ภายในงานยังมีปาฐกถาพิเศษในหัวข้อ ฟื้นฟูผืนดิน เปิดโอกาสสร้างอาชีพ การบรรยายพิเศษ บทบาทการถือครองที่ดินต่อการพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศ การเสวนาวิชาการในหัวข้อ ที่ดินเชื่อมโยงกับโอกาสทางเศรษฐกิจอย่างไร เพื่อร่วมแลกเปลี่ยนมุมมอง และประสบการณ์ และการจัดนิทรรศการเพื่อเชื่อมโยงผลงานสำคัญ จากการมีส่วนร่วมของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทุกภาคส่วน
ครับก็ตามที่ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ท่านศาสตราจารย์ดรนฤมล ภิญโญสินวัฒน์นะครับท่านให้นโยบายเกี่ยวเรื่องการดูแลเรื่องของทรัพยากรเพราะกระทรวงเกษตรเนี่ยก็ดูแลเรื่องทรัพยากรการผลิตที่ประกอบด้วยดินน้ำนะครับหรือทั้งพืชต่างๆตรงนี้เรื่องดินเองนะครับที่กรมพัฒนาที่ดินจัดงานวันนี้ก็จะดูเรื่องความอุดมสมบูรณ์ของดินถ้าไม่ดีก็มีการปรับปรุงบำรุงดินหรือทั้งเรื่องของการอนุรักษ์ดินและน้ำเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดการดินเสื่อมโทรมนะครับหรือทั้งเรื่องของการวางแผนการที่ดินนโยบายตรงนี้ครับก็มีการขับเคลื่อนอย่างต่อเนื่องอย่างน้อยคือตัวของกรมที่ดินเองก็ตอนนี้ปีที่หกสิบสองปีแล้วที่ตั้งขึ้นมาในการดูแลตั้งแต่แผนพัฒนาเศรษฐกิจสังคมแห่งชาติฉบับที่หนึ่งก่อนจะพูดถึงประเทศไทยต้องบอกว่าเอ๊ะทำไมถึงมีการจัดงานวันทะเลทรายและภัยแล้งโลกเป็นวันที่สิบเจ็ดมิถุนาก็มีการจำแนกโดย ยู เอ็น นะครับจะทำไงให้ควบคุมไม่ให้การเกิดทะเลทรายเพิ่มขึ้นในพื้นที่เกษตรกรรม สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยทำไงให้มีความอุดมสมบูรณ์อย่าให้เสื่อมโทรมก็เลยเชิญชวนทั่วโลกเลยนะครับก็ประมาณสักเกือบสองร้อยประเทศคือหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดประเทศมาทำอนุสัญญากันว่าโดยการต่อต้านการแปรสภาพเป็นทะเลทรายอันนี้คือของทั่วโลกและของไทยเองครับก็เข้าเป็นสมาชิกทางครม.มติเห็นชอบเมื่อวันที่สิบสองธันวาคม สองพันสี่สิบสาม และทาง ยู เอ็น นะครับก็ได้รับเราเข้าเป็นสมาชิกถาวรคือปีถัดมาคือปี สองพันสี่สิบสี่ ตรงนี้เองระยะเวลา ยี่สิบ กว่าปีนะครับก็ถือว่าเรามีการรณรงค์ภูมิรักษ์ดินและน้ำเห็นได้ชัดนะครับว่าเราก็น้อมนำในพระดำริของในหลวงรัชกาลที่เก้ามาเช่นในการปลูกแฝกอันนี้จะลดการชะล้างหรือทั้งเรื่องของการแกล้งดินตรงนี้นะครับซึ่งตอนนี้เองครับเรามีศูนย์ศึกษาพัฒนาโครงการที่ผลิตอยู่หกศูนย์นะครับที่เป็นโครงการขององค์ท่านเกี่ยวเรื่องดินทั้งนั้นและมีการส่งเสริมอาชีพด้วยเพราะตรงนี้เป็นการแก้ที่ยั่งยืนและเสร็จเป็นการบูรณาการทุกหน่วยงานที่จะช่วยอนุรักษ์ดินและน้ำนะครับ
สนับสนุนโดยกรมชลประทานกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ร่วมกันสร้างความมั่นคงด้านน้ำอย่างยั่งยืน กลับมาอยู่ด้วยกันในช่วงที่สองของรายการแล้วนะครับผมในช่วงนี้ยังมีเนื้อหาสาระมาฝากคุณผู้ชมเหมือนเดิมกับช่วงประตูสู่อาชีพอุ๊ยมีอาชีพอะไรน่าสนใจไปชมพร้อมกันเลยครับ สนับสนุนโดยกรมชลประทานกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ร่วมกันสร้างความมั่นคงด้านน้ำอย่างยั่งยืน
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมช่วงนี้อยู่กับดิฉันปีใหม่สมสมัยมันวิมลค่ะคุณผู้ชมคะเรื่องของปัญหาภัยแล้งถือเป็นเรื่องที่ประเทศไทยเรานะคะให้ความสำคัญแล้วก็มีการแก้ไขปัญหามาอย่างต่อเนื่องแต่ก็ไม่ใช่แค่เพียงประเทศไทยอย่างเดียวนะคะนานาประเทศค่ะได้มีการให้ความสำคัญถึงปัญหาด้านนี้มาอย่างต่อเนื่องเช่นกันจึงได้มีการจัดตั้งนะคะวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายนของทุกปีค่ะให้เป็นวันทะเลทรายและภัยแล้งโลกซึ่งประเทศไทยของเรานะคะก็มีการให้ความสำคัญแล้วก็ได้มีการทำอนุสัญญากับนานาประเทศถึงบทบาทในการทำงานด้วยซึ่งทางด้านกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นำโดยกรมพัฒนาที่ดินนะคะก็ได้มีการให้ความสำคัญถึงบทบาทนี้เป็นอย่างมากวันนี้ค่ะเราจึงได้รับเกียรติจากท่านดรทวีศักดิ์ธนเดโชพลอธิบดีกรมพัฒนาที่ดินมาร่วมพูดคุยถึงความสำคัญของวันทะเลทรายและภัยแล้งโลกกับเราในวันนี้ค่ะสวัสดีค่ะท่าน
สวัสดีครับ
ก่อนอื่นเลยค่ะท่านอยากให้ท่านช่วยเล่าให้คุณผู้ชมฟังหน่อยค่ะว่าในส่วนของความเป็นมานะคะเกี่ยวกับเรื่องของวันทรายแล้วก็วันภัยแล้งโลกเนี่ยเรียกได้ว่าต่างชาติเองให้ความสำคัญมากๆรวมถึงประเทศไทยเราด้วยวันนี้มีความสำคัญยังไงบ้างคะท่าน
ครับสำหรับวันทะเลทรายแล้วก็ภัยแล้งโลกเนี่ยนะครับกำหนดโดยทางองค์การสหประชาชาติ
ค่ะ
ต้องถามว่าทำไมองค์การสหประชาชาติถึงกำหนดวันนี้ขึ้นมาโดยเฉพาะต้องวันที่สิบเจ็ดมิถุนาของทุกปีด้วยนะเรามองของที่เราอยู่เนี่ยครับโลกใบใหญ่ๆหนึ่งในสามของเราคือเป็นพื้นดินสองในสามเป็นเป็นน้ำเรามองนี่คือเป็นลักษณะคือภาพรวมๆแล้วเอาพื้นที่ก่อนจากการค้นคว้ามาเนี่ยครับพื้นที่โลกเราประมาณ
ค่ะ ค่ะ
ห้าร้อยสิบ ล้านตารางกิโลเมตรหนึ่งในสามของที่เป็นดินเนี่ยก็ประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าล้านตารางกิโลเมตรในดินที่เป็นแผ่นดินนะครับก็จำแนกอยู่ว่าเอ๊ะเป็นพื้นที่ป่าเท่าไหร่เขาบอกประมาณ
ค่ะ อืม
สามสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
เป็นที่อยู่อาศัยบวกกับเรื่องเกษตรกรรมอีกประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไปอะไรล่ะทางเขาก็ศึกษาว่าอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นทะเลทราย
อืมค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเองเนี่ยทาง ยู เอ็น บอกถ้าเราไม่ไม่ป้องกันให้การเกิดทะเลทรายลดการเสื่อมโทรมของดินลงก็จะเกิดทะเลทรายเพิ่มก็เลยเชิญชวนนะครับนานาประเทศเรามาเซ็นสัญญากันดีกว่าก็ทำเป็นสนธิสัญญาอนุสัญญาว่าด้วยการต่อต้านการแปรสภาพการเป็นทะเลทราย
อืม ค่ะ อา อืม
เซ็นเอาวันที่สิบเจ็ดมิถุนายนนะครับก็เลยเอากำหนดวันนี้ครับเป็นวันทะเลทรายและภัยแล้งโลกนะครับตรงนี้อันนี้คือสำหรับโลกนะครับ
ค่ะ อา ค่ะ นานาชาติ ค่ะ
ทางประเทศไทยเองนะครับก็มีมติครม.เห็นชอบนะครับว่าให้เข้าสู่อนุสนธิสัญญานะครับการต่อต้านการแปรสภาพเป็นทะเลทรายเมื่อสิบสอง
ค่ะ
ธันวาคม ปี สี่สาม แล้วก็เป็นทางการคือในปีถัดมาที่สำคัญคือก็ให้กรมพัฒนาที่ดินนะครับเป็นเจ้าภาพหลักในการประสานงานกับ
ค่ะ
ยู เอ็น ก็มองดูว่าประเทศไทยในพื้นที่ทั้งหมดเนี่ยครับสามร้อยยี่สิบล้านไร่มีโอกาสเกิดเป็นทะเลทรายหรือภัยแล้งไหมภัยแล้งเนี่ยเราติดตามได้ตลอดเวลาว่ามีทุกปีเพราะอะไรครับมันขึ้นอยู่กับสภาพฝนแต่ละปี
อา ค่ะ ค่ะ
ทิศทางเป็นอย่างไรนะครับเรามีการติดตามตลอดยังไงก็ต้องมีภัยแล้งเพราะอะไรครับเราไม่สามารถที่จะไปควบคุมสภาพอากาศได้แต่การเกิดทะเลทรายนะครับมีโอกาสไหมถ้าเรามีการป้องกันมีโอกาสอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ อืม
ตรงนี้แหละครับเราจะควบคุมอย่างไรนะครับที่เกษตรกรรมของเราเนี่ยให้มีความอุดมสมบูรณ์อย่าให้เกิดภัยแล้งอย่าให้เกิดลักษณะคือการใช้ประโยชน์ที่ดินมันเปลี่ยนคุณภาพดินเปลี่ยนไปกรมพัฒนาที่ดินเองนะครับก็ถือว่าก่อตั้งขึ้นมานะครับเพื่ออะไรครับเพื่อจำแนกที่ดินว่าตรงไหนที่ป่านะครับตรงไหนที่เกษตรกรรมเพื่อจะรักษาที่ป่าถาวรเอาไว้นะครับให้เกิดความชัดเจนถูกต้องที่สำคัญคือในพื้นที่เกษตรกรรมเองนะครับช่วงนั้นนะครับถือว่าเป็นช่วงของแผนพัฒนาเศรษฐกิจสังคมแห่งชาติฉบับที่หนึ่งเองกรมพัฒนาที่ตั้งหลังสองปีต้องมาดูว่าเราต้องถือว่าประเทศเกษตรกรรมเนี่ยต้องดูว่าคุณภาพดินเป็นยังไงไม่ใช่พี่น้องเกษตรกรเพาะปลูกไปต้องลงทุนสูงเพราะตรงนี้เองเนี่ยกรมพัฒนาที่ดินเองจะมีหน้าที่ในการวิเคราะห์คุณภาพของดินว่าดินแต่ละพื้นที่นะครับมีปุ๋ยเป็นอย่างไรหรือกระทั่งเรื่องถ้าไม่ดีแล้วก็มีการเติมปรับปรุงดินไปพร้อมก็มีการวางแผนการใช้ที่ดินตรงนี้นะครับเพื่อจะป้องกันนะครับไม่ให้เกิดดินมีเสื่อมโทรมแห้งแล้งปุ๊บดินแตกระแหงเสร็จพวกสิ่งที่ดูอยู่ไม่ได้ละส่งผลให้การย่อยสลายนะครับของอินทรีย์วัตถุเนี่ยลดลงส่งผลให้ธาตุอาหารลดลงด้วยตรงนี้นะครับสิ่งที่สำคัญที่
ค่ะ อืม อาแบ่งให้ชัดเจนเลย ค่ะ ค่ะ อืม อา
กรมพัฒนาดินต้องประชาสัมพันธ์และถ่ายทอดความรู้ให้กับพี่น้องประชาชนถ่ายทอดผ่านตรงไหนรู้ไหมครับ
ค่ะ
ผ่านทางหมอดินอาสา
อา ใกล้ชิดเลย
ใกล้ชิดเลยครับเพราะเรามีสถานีพัฒนาที่ดินเหมือนกับเขาเขาเรียกร้านสะดวกซื้อที่เป็น
ค่ะ ค่ะ
center ให้แต่ละหมู่บ้านมาหาเอาช็อปองค์ความรู้ไปนะครับเราจึงมีการใช้นวัตกรรมเรื่องของจุลินทรีย์นะครับเพื่อจะใช้เป็นสารชีวภาพในการปรับปรุงบำรุงดิน
อา ค่ะ ค่ะ
นะครับ
แสดงว่าโครงการบริหารจัดการน้ำทั้งบนดินและใต้ดินโดยเฉพาะในพื้นที่เสี่ยงภัยเนี่ยทางกรมพัฒนาที่ดินก็คาดหวังว่าจะสามารถทำให้พี่น้องเกษตรกรเนี่ยมีน้ำใช้ในช่วงภัยแล้งได้เป็นอย่างดีขึ้นเลยถูกไหมคะท่าน
ในพื้นที่เกษตรกรรมนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบล้านไร่นะครับจะมีในพื้นที่ดีดินดีน้ำดีประมาณสี่สิบล้านไร่เพราะอีกประมาณหนึ่งร้อยสิบล้านไร่นะครับถือว่าดินดีน้ำไม่ดีนะครับไอ้ตรงนี้นะครับน้ำไม่ดีทำอย่างไรก็จะมีหน่วยงานหลักของประเทศไทยก็คือผู้ที่กำกับแผนคือสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติหรือเรียกสทนช
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
กรมที่ดินถือเป็นส่วนหนึ่งในการที่เข้าไปเสริมเติมแต่งให้มันเต็มโดยเฉพาะในพื้นที่นอกเขตชลประทานโดยการน้อมนำแนวผลิตของในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับไปสู่พี่น้องประชาชนเกินห้าร้อยไร่นะครับตรงนี้ถือว่าเสริมเติมให้เต็มหรือกระทั่งเรื่องของการไปดูเรื่องของการอนุรักษ์ดินและน้ำในพื้นที่สูงนะครับหรือทั้งเราแบ่งพื้นที่ลุ่มน้ำมาทั้งหมดเนี่ยมียี่สิบสองลุ่มน้ำใช่ไหมครับกรมที่ดินเองก็มาแบ่งซอยย่อยออกเป็นเขตพัฒนาที่ดินโดยยึดลุ่มน้ำเป็นหลักแบ่งเป็นเขตไม่ยินถึง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเก้า เขตตรงนี้ครับก็จะมีการแบ่งที่ออกเป็นต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำเพื่อดูแต่ละพื้นที่ว่าเราบริหารจัดการอนุรักษ์ดินและน้ำอย่างไรเพื่อที่จะครับให้ดินเรามีความสมบูรณ์แล้วก็มีน้ำไว้สำหรับทำการเกษตรกรรมเพื่อยังชีพหรือกระทั่งเพื่อการค้าการขายของพี่น้องเกษตรกรครับ
อืม ค่ะ ค่ะสุดท้ายนี้ค่ะท่านมีอะไรอยากจะฝากถึงพี่น้องประชาชนเกี่ยวกับเรื่องของปัญหาภัยแล้งต่างๆเชิญได้เลยค่ะ
ครับปัญหาเรื่องภัยแล้งนะครับเกิดทางเรื่องของธรรมชาติสิ่งต่างๆเองนะครับก็อยากจะให้ทุกภาคส่วนนะครับช่วยกันเพราะสิ่งสำคัญเองนะครับน้ำเจ้าภาพเยอะละดินนะครับตรงนี้ที่สำคัญชีวิตเราอยู่กับดินตลอดตั้งแต่เกิดมาเพราะมันจะฝากพี่น้องประชาชนให้เห็นถึงความสำคัญของดินเพราะดินเป็นแหล่งก่อเกิดอาหารที่จะดูแลมวลมนุษย์หรือกระทั่งพี่น้องประชาชนของประเทศไทยทุกภาคส่วนต้องใช้ดินทำอย่างไรให้ดินสุขภาพดีดินสุขภาพดีเราดีด้วยครับฝากพี่น้องชนทุกภาคส่วนช่วยกันดูแลดินให้ดีครับ
ค่ะเรียกได้ว่าภาครัฐเองก็มีโครงการดีๆแล้วนะคะแต่แน่นอนค่ะว่าก็ขาดไม่ได้สำหรับความร่วมมือของพี่น้องประชาชนนะคะจะได้ทำให้ทุกๆปัญหานั้นสามารถคลี่คลายได้แล้วก็เรามีการพัฒนาโครงการดีๆอย่างต่อเนื่องด้วยโดยเฉพาะทางกรมพัฒนาที่ดินนะคะจะมีโครงการอะไรดีๆอีกบ้างฝากติดตามกันด้วยค่ะวันนี้ต้องขอขอบพระคุณท่านอธิบดีกรมพัฒนาที่ดินเป็นอย่างสูงนะคะขอบพระคุณมากค่ะ
ครับ ครับสวัสดีครับ
กรมชลประทานก้าวเข้าสู่ปีที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม สะท้อนบทบาทสำคัญ ในฐานะกลไกหลักด้านการบริหารจัดการน้ำของประเทศ ภายใต้เป้าหมายในการสร้างความมั่นคงด้านน้ำ เพื่อรองรับการพัฒนาเศรษฐกิจ และยกระดับคุณภาพชีวิตประชาชนอย่างยั่งยืน ในโอกาสครบรอบ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ปี กรมชลประทาน กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ได้จัดพิธีเฉลิมฉลอง ภายใต้แนวคิด หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ปี พลังน้ำ พลังอนาคต Power of Water Power Driven Future โดยมีศาสตราจารย์ดรนฤมลภิญโญสินวัฒน์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เป็นประธาน พร้อมกล่าวเน้นย้ำบทบาทสำคัญของกรมชลประทาน ในการก้าวสู่การเป็นองค์กรอัจฉริยะด้านน้ำอย่างเต็มรูปแบบ
กรมชลประทานทำงานอย่างหนักนะคะในห้วงเวลาหลายสิบปีที่ผ่านมาโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อมีการเปลี่ยนแปลงที่เราเรียกว่า climate change ก็มีความท้าทายใหม่ๆที่ทางกรมชลประทานจะต้องปรับตัวให้ทันไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเก็บรวบรวมข้อมูลการวิเคราะห์ข้อมูลและการใช้ความรู้เฉพาะของกรมชลประทานในการบริหารจัดการน้ำให้มีประสิทธิภาพนอกจากนั้นกรมชลประทานนะคะยังร่วมมือกับหน่วยงานต่างๆบูรณาการกับประชาชนในลุ่มน้ำต่างๆเพื่อที่จะบริหารการรองรับน้ำหลากในพื้นที่ลุ่มน้ำสิบทุ่งด้วยกันในเขตลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาแล้วก็ทุ่งบางระกำทำให้สามารถที่จะเริ่มเพาะปลูกได้ตรงตามแผนแล้วก็ในปีนี้เนี่ยพื้นที่ลุ่มน้ำต่ำทางกรมชลประทานภายใต้การกำกับดูแลของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ยังเตรียมความพร้อมรองรับสถานการณ์น้ำระยะต่อไปอย่างรอบด้านเพื่อลดผลกระทบที่จะเกิดขึ้นกับชีวิตและทรัพย์สินของพี่น้องประชาชนให้เกิดขึ้นน้อยที่สุดและเราก็หวังว่าปีนี้จะไม่เกิดผลกระทบใดๆอันนี้เป็นความตั้งใจสูงสุดของพวกเราในกรมชลประทานและก็กระทรวงเกษตรและสหกรณ์
สนับสนุนโดยกรมชลประทานกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ร่วมกันสร้างความมั่นคงด้านน้ำอย่างยั่งยืน กลับมาอยู่ด้วยกันในช่วงสุดท้ายแต่ว่าไม่ท้ายสุดนะครับเพราะว่าอีกหนึ่งช่วงที่ผมภาคภูมิใจนำเสนอมากๆเลยนะครับนั่นก็คือช่วงวิถียั่งยืนความยั่งยืนของภาคการเกษตรที่มีมากมายให้ทุกคนได้รับรู้กันวันนี้มีอีกหนึ่งเรื่องมาเล่าสู่กันฟังด้วยไปชมพร้อมกันเลยครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมช่วงนี้อยู่กับดิฉันปีใหม่สมสมัยมั่นวิมลค่ะคุณผู้ชมคะถ้าพูดถึงเรื่องของผลไม้แน่นอนว่าหลายๆท่านนะคะน่าจะนึกถึงทุเรียนที่ขึ้นชื่อว่าเป็นราชาผลไม้ไทยค่ะและแน่นอนนะคะว่าทุเรียนเองก็ไม่ได้เป็นที่นิยมแค่ในประเทศไทยเรานะคะแต่เป็นที่นิยมของชาวต่างชาติแล้วก็มีการส่งออกเป็นจำนวนมากเลยทีเดียวสิ่งที่ตามมาที่น่าสนใจก็คือเรื่องของมาตรฐานสินค้าค่ะโดยเฉพาะเรื่องของการปลูกการส่งออกมีมาตรฐานในการควบคุมให้ทุเรียนไทยส่งออกนอกได้อย่างมีความภาคภูมิใจในเรื่องของคุณภาพอย่างไรบ้างนะคะวันนี้ค่ะเราจะมาร่วมพูดคุยถึงเรื่องนี้กันนะคะจากทางด้านของสำนักงานมาตรฐานสินค้าเกษตรและอาหารแห่งชาติหรือมกอชค่ะวันนี้เราได้รับเกียรติจากท่านชัยวัฒน์โยธคนท่านเป็นเลขาธิการสำนักงานมาตรฐานสินค้าเกษตรและอาหารแห่งชาติมาร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้ค่ะสวัสดีค่ะท่าน
สวัสดีครับคุณปีใหม่ครับแล้วก็สวัสดีครับท่านผู้ชมทางบ้านครับสวัสดีครับ
ก่อนอื่นเลยค่ะท่านเรื่องของทุเรียนต้องบอกว่าเป็นผลไม้ที่ขึ้นชื่อมากๆแต่นอกเหนือจากเรื่องที่ดีแล้วเรื่องหนึ่งที่ตอนนี้ได้ยินข่าวมาก็คือเรื่องของปัญหาที่ทางเกษตรกรเนี่ยค่ะมีการตัดก่อนกำหนดแบบนี้มีการส่งผลกระทบต่อมาตรฐานทุเรียนไทยเราบ้างไหมคะท่าน
การตัดทุเรียนนะครับในระยะที่เหมาะสมเนี่ยก็จะเป็นหัวใจสำคัญในเรื่องของคุณภาพนะครับว่าเป็นทุเรียนที่มีคุณภาพเพราะว่าทั้งในแง่ในเรื่องของสีกลิ่นแล้วก็รสชาตินะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราไปตัดแล้วก็ทุเรียนยังอ่อนอยู่เนี่ยแม้ว่าจะไปบ่มให้สุกแล้วก็ตามเนี่ยรสชาติสีก็จะจืดๆนะครับแล้วก็ไม่อร่อยนะครับซึ่งการทำเช่นนี้เนี่ยก็จะเป็นการที่จะทำลายชื่อเสียงของทุเรียนของเราให้ด้อยค่าลงมานะครับอันนี้ก็ต้องฝากว่าไม่ควรทำในเรื่องนี้เนี่ยทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เนี่ยดำเนินการหลายภาคส่วนนะครับได้ให้คำแนะนำนะครับหลักเบื้องต้นในส่วนของพี่น้องผู้ปลูกทุเรียนนะครับคือในเรื่องของการที่นับอายุดอกบานนะครับจนถึงที่เราจะตัดเท่าไหร่ซึ่งตรงนี้เนี่ยทางกรมวิชาการเกษตรนะครับก็มีคำแนะนำซึ่งทางเจ้าที่เกษตรจังหวัดเกษตรอำเภอก็จะไปให้คำแนะนำตอนนี้อย่างกรมส่งเสริมการเกษตรก็จะมีการให้บริการนะครับโดยตรวจก่อนตัดหรือพี่น้องเกษตรกรท่านใดสนใจ
ค่ะ ค่ะ
ว่าอยากจะตรวจเองเจ้าที่เขาก็จะสอนให้ก่อนที่จะเอาไปขายอันนี้ก็จะช่วยลดปัญหาดังกล่าวนะครับในเรื่องนี้ครับ
ค่ะ ค่ะแสดงว่ามาตรฐานของทุเรียนเองเนี่ยเราไม่ได้ดูแค่ผลลัพธ์อย่างเดียวเราไปดูตั้งแต่ตอนผลิตเลยถูกต้องไหมคะไม่ว่าจะเป็นการปลูกการตัดต่างๆแล้วแบบนี้เรื่องของปัญหาการตัดก่อนกำหนดเนี่ยค่ะจริงๆแล้วมีมานานหรือยังคะท่าน
ใช่ครับ ครับ คือจริงๆเมื่อก่อนอาจจะปัญหาค่อนข้างเยอะนะครับเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยการตัดตอนต้นฤดูก็จะได้ราคาสูงพอช่วงฤดูที่ออกเป็นจำนวนมากเนี่ยก็ราคาตกแต่ช่วงหลังเนี่ยเนื่องจากเรายกระดับทั้งคุณภาพทุเรียนเองก็ตาม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็อีกอันนึงก็คือมีการส่งออกได้นะครับตรงนี้เนี่ยทำให้ความต้องการของทุเรียนมากขึ้นพี่น้องเกษตรกรเองก็ตามหรือว่าผู้ส่งออกเองก็ตามก็มีการให้ความรู้แล้วก็มีการคัดกรองในเรื่องนี้ปัญหาในเรื่องของทุเรียนอ่อนเนี่ยในสองปีที่ผ่านมาเนี่ยก็จะลดต่ำลงมาอย่างมากนะครับในเรื่องนี้ครับ
ค่ะเมื่อเกษตรกรมีความเข้าใจแล้วเรื่องของปัญหาการตัดก่อนกำหนดก็น้อยลงนั่นเองนะคะแน่นอนค่ะว่าเรื่องของเกษตรกรเองการให้ความรู้หรืออะไรต่างๆเนี่ยถือเป็นเรื่องสำคัญมาก
ครับ
แบบนี้ทางมกอชเรามีการไปส่งเสริมเกษตรกรในด้านไหนบ้างคะ
ในส่วนของมกชเองก็จะมีการออกมาตรฐานนะครับเพื่อไปเป็นคำแนะนำของพี่น้องเกษตรกรก็เริ่มจากมาตรฐานที่สวนเลยก็คือมาตรฐาน
ค่ะ
จี เอ พี ต่อมาก็คือในเรื่องของลงทุเรียนที่จะรับซื้อนะครับอันนี้เราก็มีมาตรฐานในการตรวจแล้วก็การรับผลทุเรียนต่อมาอีกเรื่องนึงคือเรื่องผลทุเรียนอันนี้ก็จะเป็นเกณฑ์ในการอำนวยความสะดวกในการซื้อขายในการที่จะไม่ถูกกดราคาอีกอันนึงก็คือมาตรฐานของการผลิตทุเรียนแช่เยือกแข็งในส่วนการที่จะส่งเสริมอะไรต่างๆเราก็จะมีหลักสูตรการให้ความรู้ความเข้าใจนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งออนไลน์หรือลงไป
ค่ะ ค่ะ อืม
อบรมในพื้นที่นะครับ
ค่ะ
นอกจากนั้นก็ในส่วนของกรมวิชาการเกษตรกรมส่งเสริมเกษตรก็จะเป็นหน่วยที่บูรณาการกันในการที่จะเข้าไปขับเคลื่อนในเรื่องนี้ครับ
ค่ะ แบบนี้เรามีความเข้มงวดในเรื่องของข้อกำหนดหรือว่าบทลงโทษอะไรไหมคะท่าน
ครับในส่วนของการบังคับใช้หรือมีโทษอะไรต่างๆเนี่ยก็จะมีอยู่สองส่วนก็คือในส่วนของมาตรฐานที่ลงก็คือมาตรฐานการตรวจแล้วก็รับผลทุเรียนยังดูในเรื่องของความแก่ความอ่อนของทุเรียนต้องได้มาตรฐานต่อมาก็คือในเรื่องมาตรฐานบังคับอีกหนึ่งที่มีโทษนะครับก็เรื่องมาตรฐานเรื่องการผลิตทุเรียนแช่เยือกแข็งครับอันนี้ถ้าเกิดไม่ได้ทำตามข้อกำหนดเนี่ยก็ต้องมีโทษนะครับในเรื่องนี้ครับ
ค่ะ ค่ะ มาพูดถึงเรื่องของการส่งออกบ้างค่ะท่าน ปกติแล้วไทยเรามีการส่งออกทุเรียนไปที่ไหนบ้างคะ
ครับส่วนใหญ่นะครับก็ค้าหลักก็จะเป็นในส่วนของจีนนะครับเป็นเป็นลูกค้าหลักเลยนะครับแล้วก็ในการที่เราส่งออกนะครับตรงส่วนนี้เนี่ยเราก็ต้องมีการควบคุมมาตรฐานนะครับเริ่มตั้งแต่ต้องมีสวนที่จะส่งออกได้เนี่ยต้องได้รับ
ค่ะ อืม
จี เอ พีก็อีกอันนึงก็คือในเรื่องของโรงคัดแยกโรงบรรจุก็คือโรงเนี่ยต้องได้รับมาตรฐานนะครับตามมกชกำหนดแล้วก็นอกจากนั้นนะครับสิ่งที่มาตรฐานต่างๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องมาตรฐานที่โรงเองก็ตามหรือที่สวนเองก็ตามเนี่ยข้อมูลต่างๆเนี่ยเราต้องส่งให้ทางการจีนเพราะไม่งั้นถ้าไม่มีอยู่ในชื่อที่รับรองเนี่ยก็ไม่สามารถส่งออกได้
ค่ะ อืม ค่ะ ก็คือต้องมีรายชื่อ มีสถานที่ชัดเจนถูกต้องไหมคะ
ใช่ครับถูกต้องเพราะว่าอันนี้เป็นเป็นเรื่องที่สำคัญโดยเฉพาะในปัจจุบันเนี่ยในเรื่องของนอกจากรสชาติอะไรต่างๆแล้วเนี่ยสิ่งที่ลูกค้าในต่างประเทศแล้วก็แล้วก็ทางการเองทุกประเทศก็จึงมีความเข้มงวดดังนั้นก็ฝากถึงพี่น้องเกษตรกรเองก็ตามหรือผู้ที่อยู่ในธุรกิจนี้ว่าจะเป็นล้งเองก็ตามหรือผู้ส่งออกเองก็ตามนะครับพวกเราต้องช่วยกันทุกภาคส่วนในการที่จะผลิตทุเรียนให้มีคุณภาพมีได้มาตรฐานสำหรับผู้บริโภคครับ
ค่ะ ค่ะ แสดงว่าเรื่องของการค้าการส่งออกทุเรียนไทยเรา ในเรื่องของการค้ากับต่างประเทศเนี่ย เราก็ยังคงอยู่อันดับต้นๆถูกต้องไหมคะท่าน
ใช่ใช่ครับถูกต้องครับแล้วก็จริงๆทุเรียนก็เป็นผลไม้อยู่ในเขตอาเซียนเราเนาะประเทศก็มีมาเลเซียมีเวียดนามมีกัมพูชามีอินโดนีเซียและมีไทยนะครับตัวหลักๆซึ่งจริงๆกระบวนการปลูกการผลิตอะไรของเราเนี่ยเราเชื่อมั่นว่าเราเป็นอันดับหนึ่งอยู่แล้วทีนี้ก็ยังมีมีแนวความคิดว่าเราจะทำยกระดับให้ดีกว่าเดิมตอนนี้ทุกประเทศมี
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
จี เอ พี เหมือนกันแต่เราจะทำ
อืม
บี เอ พี เป็น Best Agricultural Practice อันนี้เรากำลังอยู่ระหว่างกระบวนการที่ที่จะทำ
อา อืม ค่ะ
ที่จะบ่งบอกถึงทุเรียนไทยเป็นอันดับหนึ่งของโลกอย่างแท้จริงครับ
นี่ก็คือดีอยู่แล้วก็ยิ่งล้ำดียิ่งขึ้นไปอีกด้วยนะคะ
ครับ
สุดท้ายนี้ค่ะท่านมีอะไรอยากจะฝากถึงพี่น้องประชาชนเกี่ยวกับเรื่องของมกอชที่ยังคงคุ้มครองนะคะ ครอบคลุมเกี่ยวกับเรื่องของการดูแลมาตรฐานสินค้าเกษตรและก็อาหารแห่งชาติเชิญเลยค่ะ
ครับก็ขอฝากพี่น้องเกษตรกรแล้วก็ผู้ประกอบการนะครับไม่ว่าจะเป็นลงหรือผู้ส่งออกเองก็ตามหรือผู้ค้าในประเทศเองก็ตามนะครับดังนั้นเนี่ยต้องช่วยกันในการที่จะหนึ่งตั้งแต่เลี้ยงหรือปลูกเพาะปลูกเลยก็ตามต้องได้มาตรฐานนะครับแล้วก็ในส่วนของการคัดแยกการบรรจุหรือการไปแปรรูปอะไรต่างๆก็ขอให้ได้มาตรฐานตรงนี้เนี่ยก็จะช่วยให้การค้าขายอะไรต่างๆเนี่ยสะดวกยิ่งขึ้นแล้วก็นอกจากนั้นจะเป็นการปกป้องแล้วก็คุ้มครองสำหรับผู้บริโภคได้อีกด้วยครับ
ค่ะ ฟังแบบนี้ก็อุ่นใจได้เลยนะคะ พี่น้องประชาชนนะคะ ว่าทางมกอชของเราก็ยังมีการคอยควบคุมนะคะ เรื่องของมาตรฐานสินค้าเกษตร รวมไปถึงอาหารต่างๆ ที่เราจะมีการบริโภคเข้าไป รวมไปถึงนอกจากนั้นก็คือเรื่องของทุเรียน แน่นอนว่าจะเป็นราชาผลไม้ไทยที่มีการส่งออกได้มากขึ้น แล้วก็มีคุณภาพที่ดีอย่างต่อเนื่องแน่นอนค่ะสำหรับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณท่านเลขาธิการเป็นอย่างสูงนะคะ
ครับ
ที่วันนี้มาร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
ครับ
และนี่แหละครับคือทั้งหมดที่เรานำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้เป็นยังไงกันบ้างครับผมกับเรื่องราวของภาคการเกษตรทั้งพ่อแม่พี่น้องชาวเกษตรกรและเรื่องราวของภาครัฐที่เรานำมาฝากคุณผู้ชมในทุกๆวันอาทิตย์นั่นเองนะครับชื่นชอบรายการเราฝากติดตามด้วยนะครับผมทางช่องไทยรัฐทีวีหมายเลขสามสิบสองกับผมหนุ่มเจียระอิสรพงษ์เตชะแก้วนี่คือรายการเกษตรนิวสามสิบสองวันนี้ขอบพระคุณทุกการติดตามรับชมสวัสดีครับ